5 บาทครับ100ใบนะครับเรียงเลขนะครับเพื่อนๆแบงค์5บาทนะครับ100ใบนะครับเรียงเลขนะครับ เพื่อนๆก็คงไม่เคยเห็นกันนะครับ แล้วก็สวยนะครับเอาหายากด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ โอ้โหแบบนี้ถ้าเพื่อนๆเข้าใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจนะครับ ก็ไม่ว่าจะว่าจะยังไงนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้และโบราณแบบนี้แล้วก็หายากแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับ มันมี D ถึง4 4D ใช่ไหมถือว่า 4D D ยกกำลัง 4 แล้วก็ 4409 ใช่ไหมแล้วก็จะมี 440 นะครับ แบบนี้นะครับ ถึงจะไม่ใช่เลขกระจกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขเบิ้ลที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า 4D D 4 ก็แล้วแต่นะครับ 4409 440 ในใบที่ 40 นะครับ 9440 ใช่ไหม 9440 9440 นะครับเพื่อนๆนะ 9440 เลขมันดีนะครับ เลขมันสวยนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ 9440 น่าจะเป็นใบนี้ 9440 ใบนี้ครับผม นี่ครับ 9440 นะครับ เลขนี้ก็สวยเข้าตาอยู่นะครับ ก็เป็นว่านะครับอยากรู้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับแบงค์5บาทนะครับ หลังวัดแบบนี้ครับ